นะครับของหมอลำขวามืออาจจะมีนะครับโคนแน่พี่น้องกันยังออกกันแน่จักหน่อยนะครับสถานที่วันนี้อาจจะมีนะครับมีตมมีน้ำแน่พี่น้องกับมือแง่งกันเด้อหักแพงกันคือเก่าขอเสียงพี่น้องแฟนคลับแฟนเก่าแฟนประจำหมอลำใจกันลอยแน่เร็ว ขอเสียงแฟนคลับบ้านเอบีแน่ ขอเสียงแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแน่ เพิ่นออกมาหาอีพออีเมเป็นที่เรียบร้อยออกมาหาคุณตาคุณยายเป็นที่เรียบร้อยย่านย่านบ่ได้ออกมาหนะนะหานอนหลับสนอกย่านพี่น้องบ่ได้พอก็เลยออกมาก่อนนะครับก่อนที่จะชมผลงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมคอนเสิร์ตยังเต็มรูปแบบหนึ่งทศวรรษนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องคำคืนนี้ขอฝากสองผลงานเพลงจากนะครับน้องโฟกพี่น้องกับสกุลหนาคุณตาอยู่นะครับเพราะว่าเชิญช่วงที่อ่าฤดูกาลปีที่เก่ากัน ค่อยนะครับผมมามาเที่ยวขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยในช่วง วันหยุดหรือนะครับวันไหนที่เล่นไม่ไกลจากบ้านนะครับสามารถผู้ปกครองพาไปได้นะบักลารายงานสื่อกับอีพออีแม่เฮาแน่
สวัสดีครับผมชื่อน้องโฟงเด็กชายจินกรบุญวงศ์ครับ น้องโฟงหมอลำใจเกินร้อยครับ
สองผลงานเพลงจากน้องโฟกนะครับหลังจากนั้นกสิเชิญนะครับผมในห้างท็อปไลน์นั่นก็คือนะครับในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะครับขึ้นด้านบนเวทีนะครับผมกาว เล็กสักนิดหนึ่งนะครับผมหรือเล็กน้อยนะเพื่อเป็นเกียรติก่อนที่หมอลำใจเกินร้อยดีว่าเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานให้หมอลำใจเกินร้อยคำขึ้นมานี่สองผลงานเพลงจากน้องโฟกใจเกินร้อยครับตบมือเอาเน่ พี่น้องพาเรากับฟ้าซื้อบัตรเข้าสู่สถานรับเพลินนะ
คนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
ผลงานเพลงกอดคนนอกใจ จากน้องโฟกใจเกินร้อย อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงจากน้องโฟกนะครับผลงานเพลงซิงเกิล ที่รอพศรักนะครับ
ขอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ พอสอจะเปลี่ยนวนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญา เป็นไปตามกาลเวลายังรอความฮักคงไป จะพอตอนไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน สัญญาที่มีต่อกัน แค่เจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเคียงคู่ยองเย้าชวนเอานั้นแทบเป็นบ้า ใจบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานก็เต็มสองตาตรงเวลา แล้วคนหลายใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สัญญาไว้บอกมีไผมาไก่แทนที่คำเดียวคนที่มีใจต่อต่อกัน จากเธอนั้นที่เคยแม่นลวงลางให้รักษาตัวเองแทนอายไม้ใจซ่อนอาวรณ์มาแทนที่แทนที่ที่มูโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซะ มันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสักบ่สักไว้ฮักเจ้าแม้ตายแต่สุดท้าย ได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ จะบอกให้ให้มันเสียเวลา ก็แค่ที่ปลอบที่ชาราอกหักแล้วนะ จะมีใครนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนดีที่ลาเข้ามา ใจอยากท้อ
ก่อนน้ำกันเด้อ
พ่อสอสิหมุนเวียนเวียนเพื่อนพ่อสอสิหมุนเวียนเวียนเพื่อนจากปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านเอาว่าสารความหักเธอนี้บ่มีมือสิหวนคืนหอบใจฝืนที่จากความเจ็บช้ำใจ และกำความฝันฟ้าแถลงใจและกำความฝันฟ้าแถลงพอลงแห้งแทนใจอาย แทนใจ อายเออ
ซิงเกิลผลงานเพลงของหัวหน้าบอยสิริชัยครับเพลงรอพ่อสอหลัง น้องโฟกใจเกินร้อยหยิบยืนเอามามอบเป็นเสียงเพลงตอบแทนที่พออีเมพี่น้องทุกทุกท่าน สดสดจักบาทแน่ ขอบคุณครับอ่ะบัดนี้ให้บักนั่นน้องไซลานะครับผมเดี๋ยวลงไปเศร้าเมื่อยเนาะนะครับวันนี้สิพาพี่น้องนะครับผมเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงด้านบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องภายด้านนอกกับฝากซื้อบัตรเข้าสู่สถานนั่นเพื่อนกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับกราบเรียนเชิญทางท่านใน